ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะ
ใช่
เอาบ้านมาหลังนึงด้วย
ใช่ เป็นสามพันเก้า อะไรคะ
ทำอะไรคะ
เล่นเกม
ก็ฝึกไปเรื่อยๆเนาะไม่มีอะไรทำว่างๆก็ทำอะไรให้มันมีประโยชน์กับตัวเองนะคะ
นี่พอขึ้นแล้วปุ๊บเกร็งค้างไว้ ยืดแขนสุดแล้วค้างไว้
หมอนวดคนนี้ได้เรื่องไหมคะ
ดี เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จิ้งจกหรือตุ๊กแก
จิ้งจกตุ๊กแก
ตุ๊กแก
อ๋อไม่ใช่จิ้งจกใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่จิ้งจิ้งจกมันไม่เห่าตุ๊กแกเห่า
ฮะ
เอาบ้านมาหลังนึงด้วย
ใช่ เป็นสามพันเก้า เอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า ยี่สิบสี่ของจี้ป่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยได้สองพันค่ะ ประเมินบริษัทน้ำมันที่บางจากแบ่งกำไรอุ้ยคุณมีบริษัทอยู่ที่ปั๊มน้ำมันบางจากด้วยได้สองพัน ผ่านไหม
ผ่าน
อุ้ยกูผ่านแถวนี้แล้วกู
บ้านจี้เท่าไหร่บ้านผมดิโอเบดิสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันหนึ่ง
อันนี้ของแตงใช่ป่ะ
ใช่
อ่า บ้านหลังละหนึ่งพันเดี๋ยวดูตังก่อน
เอา สี่หลัง
เอาไปสองหลัง โอ้ยไม่ตังละเอาไปสองหลังก่อนสบายสบาย
นี่บ้านจี้ทั้งนั้นเลย
ใช่เหรอเออนี่บ้านจี้ด้วยนี่หว่าเออ
เออ
อุ้ยไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
ได้ดิ
เออก็ได้อ่ะ
อะไร
พันห้า
สองพันห้า
หมดแล้วเนี่ยแต่ต้องกู้ธนาคารแล้ว ตอนนี้
อันนี้กู้ธนาคารนี่คือในเกมหรือชีวิตจริง
ชีวิตจริงก็จะต้องกู้ด้วยค่ะตอนนี้หมดตัวแล้วสิ้นเนื้อประดาตัว
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่
ไว้เล่นเก่งๆแล้วมันจะเล่นจะมาเล่นให้เพื่อนๆฟังเป็นเพลงแบบจริงจังนะ ขอเวลาสักหนึ่งเดือน
ได้ไหมแบบว่าเออเราก็มั่นใจนะว่าเราเปลี่ยนได้เพราะว่าก็บอกว่า
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยคิดก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูมาร์กไว้ก่อนว่า
พอเส้นผมเปรียวมันก็ดูยากไปอ่ะใช่ใช่ คือมันก็จะเป็นภาพนั้นนะเนาะ
ใช่
เออ
พูดง่ายๆทำ personal branding ใหม่เลย
ใช่ใช่
ไม่ว่าต่อไปเมเปิลออกสิน
ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเดี๋ยวดู
อืม
เนี่ยคือคืออย่างเออให้อะไรนางเอกน้องนางเอกช่องเจ็ดใส่อะไรอย่างเงี้ย
ดีแล้ว
มาม่าวันนี้สบายนะคะ
เห็นปะ
มีคนมาช่วย
แบบเนี้ย
โอ้โห
ไม่ใช่อันนี้น้องมิ้น
นั่งไขว่ห้างสบายเลยวันนี้
มิ้น
ไม่พี่ไม่รู้จักนางเอกช่องเจ็ดแล้วว่าเดี๋ยวนี้เรามันดูสดชื่นอ่ะมันมีเหมือน มันปลุกอ่ะมันปลุกอ่ะ
แล้วพอซองเห็นอย่างนี้ยิ่งปลุกเข้าไปใหญ่
ค่ะ
ใช่
พี่เมาส์โป
โลนะครับ
โอ้ยังตีเฉียดกูเลย
อุ้ย
ครับ
ไม่มีแรงอ่ะข้อมืออ่ะ
พี่ยกไม้ขึ้นดิ เล็งไว้แล้วแล้วยกไม้ขึ้นทำไม
พีเจออก โอ๊ย อะไรเนี่ย
เบี้ยวอยู่
นี่นะคะก็เป็นกิจกรรมยามว่าง ในยุคโควิดของเราก็มีสนามกอล์ฟในบ้านนะคะเล็กๆ
ตอนเย็นๆ ตรงนี้ก็จะเป็น
ตอนเย็นๆตรงนี้เป็นอะไรครับ
เป็นที่ฟิตเนส
อ่าไปที่ฟิตเนสของคนในบ้านนะคะเทรนเนอร์เทรนเนอร์
เทรนเนอร์เทรนเนอร์
อะไรชื่ออะไรนะชื่อฟิตเนสอะไรนะ
พัชชุดายิม
เอาพัชชุดายิม
พัชพัชจุดาดิม
เออพัชชุดายิม แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีสระว่ายน้ำอ่ามีตะกร้อหน้าบ้าน
มีตะกร้ออีก มีบาสด้วย
อ่ามีบาสด้วยมีบาสบาสอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวพามาดูพามาดูอ่า
แป้นบาสด้วย
มีแป้นบาสด้วยแล้วก็ตอนนี้เราทำสระว่ายน้ำ ไว้หน้าหน้าบ้านเลยนะคะ นอกจากโซนนอกบ้านนะคะในบ้านเองอ่ะก็จะมีกิจกรรมทำไว้หลายอย่างเลยก็ยังมีโซนนี้นะคะก็เป็นโซนเปียโนของเมเปิลเองแล้วก็นอกจากโซนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูก็คือตรงนี้ก็จะเป็นดูหนังเหมือนกันแต่ก็จะแบบ คุณพ่อชอบมาดูหนังโซนนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูค่ะในห้องนี้นะคะก็จะเปลี่ยนบ้านเป็น work from home ก็คือทำงานที่บ้านนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีโซนไว้สำหรับดูหนังหรือว่าร้องคาราโอเกะนะคะก็จะเป็นโซนนี้เลยเล่นกงเล่นเกมอะไรอย่างนี้ก็ มีทั้งเกมเพย์เกม Nintendo นะคะ ก็ มีเยอะเลยค่ะนอกจากตรงนี้ฝั่งนี้นะคะก็ยังเป็นออฟฟิศนะคะซึ่งทำเป็นออฟฟิศเล็กๆแบบ work from home ที่บ้านนะพนักงานทุกคนก็ นอนที่บ้านที่นี่กันนะคะก็อย่างที่บอกตอนนี้ก็ทำนี่เลยค่ะกำลังจะทำมาเซล่าคอลลาเจนนะคะก็ฝากด้วยนะคะสวยสุขภาพดีนะคะก็ต้องนึกถึงมาเซล่านะคะสวยมีออร่าด้วยอ่ะโอเคนะคะนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะที่บ้านเนี่ยก็ยังมีห้องซาวน่าอีกด้วยไปดูกันค่ะ ติ้ง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องซาวน่าของที่บ้านเออไว้สำหรับแบบวันไหนรู้สึกแบบอยากจะสดชื่นนะคะก็มาซาวน่าได้ค่ะ ก็เวลาซื้อของนะคะออกไปครั้งหนึ่งเหมือนวันนี้เปิ้ลก็ออกเปิ้ลเองอ่ะก็ออกไปซื้อของที่แมคโครนะก็ซื้อทีแบบ สามสี่ คันรถเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เพื่อนๆออกไปซื้อซื้อทีนึงเยอะๆไปเลยแล้วก็ตุนไว้ที่บ้านแล้วก็ทำอาหารกินกันเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูนะคะก็เป็นอีกทางหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งที่แบบ คือไม่อยากให้ไปเจอกับคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เลี่ยงการติดเชื้อ
ใช่หลีกเลี่ยงการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เพื่อนๆไปซื้อของแบบตุนไว้เนาะเนี่ยดูดิอันนี้ก็ยังเป็นโซนขนมดูขนมโซนขนมโซนกาแฟอะไรอย่างเงี้ยตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น โอ้โหไม่ใช่ละค่ะอันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบพวกน้ำของกินอะไรอย่างเงี้ยก็ ในตู้เย็นฝั่งห้องครัวก็ยังมีของอีกเยอะเลยนะคะก็ยังไงก็ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะจ๊ะ โอเค เมื่อกี้ก็ไปเดินมาแล้วนะคะก็ warm warm ร่างกายนะคะที่บ้านก็มียิมเล็กๆนะคะ นี่กำลังออกกำลังกายกันนะคะหนุ่มๆคือจะบอกว่านี่ไม่ได้เป็นคนที่มาจากข้างนอกนะเดี๋ยวทุกคนจะแบบเฮ้ยมารวมตัวกันหรือเปล่าไม่คือบ้านเราอยู่กันหลายคนต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็คืออยู่ทั้งครอบครัวนั่นแหละเนาะ ก็ที่มีเข้ามาก็คือมีน้องแตงนะคะนี่ พี่โอน้องเมาส์นะ
แล้วก็พี่เจคน ไอ้
อ๋อแล้วก็พี่เจอีกคนนึงใช่
ทีหนึ่งทีหนึ่ง อ๋อเยี่ยม
เจ็บ
ลงลึกอีกลงลึกอีก เออนั่นแหละ
แปด ไอ้ ไอ้ สิบ
หมอนวดคนนี้ได้เรื่องไหมคะ
ได้เรื่อง ออกขึ้นเลย
สิบข้อที่ห้ามทำในตอนกลางคืนมันคืออะไรบ้าง
สิบเรื่องเล่า
สิบเรื่องเล่าเอาใหม่เอาใหม่เอาแต่ข้อแรกเลยข้อแรกเออพี่เมายังไม่ได้รู้เลย
ข้อแรกคือ
ข้อแรกคืออะไรครับ
ห้ามปีนต้นไม้ครับ
ทำไมถึงห้ามปีนต้นไม้
เพราะว่าผีอาจจะบังตาได้ครับ
อ๋อ แตงรู้ป่ะเรื่องเนี้ย
ผีผลักตัวเล็ก
เออ
ไม่ใช่ผีแบบ
ข้อที่สอง
ข้อที่สองห้ามอะไร
มีข้อมีอันใหม่มีอัน
อ่ะ
เดี๋ยวบอกให้
โอเค
คือถ้าเกิดเราเจอท่อระบายน้ำอย่าไปอย่าไปเหยียบเพราะอาจจะมีตัวตลกขึ้นขึ้นมากระโดดแล้วเอาลูกโป่งใส่หน้าเราก็ได้
หนังเรื่องอิดหรือเปล่า
อ่ะข้อสามห้ามอะไรอีก
ห้ามตัดเล็บครับ
เออ
กลางคืน
ทำไมห้ามตัดตอนกลางคืน
อาจผีอาจจะผลัก
ไม่ใช่ครับ
เออ
เขาจะตัดเอาเนื้อตัวเอง นี่คือสิ่งที่ห้าม
ข้อสี่
เรื่องเล่า
อ่ะสี่ข้อสี่อะไรอีกข้อสี่
ถ้าเกิดเราเจอผี
เออ
อย่าอย่าทำอะไรเด็ดขาดก็คือ
เออ
เดินไปเรื่อยๆอย่าให้อย่าให้ผีเห็นไม่งั้นผีจะเข้ามาในสมองเรา
เข้ามาในสมองไงวะ
แล้วนักคิมจะรู้ได้ไงว่าเป็นผีอ่ะ
เออพิมพ์เป็นลักษณะยังไงแบบไหน
เดิน
ก็คือแบบเหมือนเหมือนผมผ้าแบบเนี้ยใส่แบบเนี้ยแล้วก็เขาจะเปิดหน้านิดนึงแล้วก็จะเป็นหน้าผี
อ๋อเอาข้ออะไรแล้วพี่เมา
ข้อห้า
เอาข้อห้า ห้ามอะไรห้าม
ห้ามพอปั่นจักรยานห้ามห้ามถ้าเกิดมีคนโบกรถอย่าไปอย่าไปรับเขาเพราะเขาอาจจะเป็นผีก็ได้
เป็นไงนะคุณยายอะไร
เจอตุ๊กแกอย่าอย่าออกไปไหนเพราะอาจจะเจอเรื่องไม่ดีก็ได้
เออ
เอ้ย
เฮ้ยเด็กเขาก็มีสาระความรู้นะอันนี้รู้จริง
อันนี้รู้เว้ยอันนี้รู้เว้ยเออ
ถูกไหมถูกไหม
เว้ย
เออถูก
ถูกเออ
ถูก
ถูก
อ๋อสมมติว่าพี่เมาจะเดินออกจากบ้านแล้วเจอตุ๊กแกพี่เมาต้องหยุดต้องเข้าบ้านเลย
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านไปเลย
เพราะไม่
กำลังจะไปรับงานร้อยล้าน
จะออกไปทำงานอะไร
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะต้องเข้าบ้าน
ต้องไม่ถ้าเกิดเราเจอจิ้งจกถ้าเกิดเราขับรถรถอาจจะดับก็ได้
เออ เออ
เออ
รถอาจจะเสียก็ได้
เฮ้ยเมาส์แต่อันนี้จริงนะ
จิ้งจกหรือตุ๊กแก
จิ้งจกตุ๊กแก
ตุ๊กแก
อ๋อไม่ใช่จิ้งจกใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่จิ้งจิ้งจกมันไม่เห่าตุ๊กแกเห่า
ฮะ
ก็แบบอะไรอีกเมื่อกี้
คือ เรานอนอยู่ใช่ไหมครับอย่า
อ่ะ
เราถ้าเกิดเราไม่ เราต้องห่มผ้าเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ห่มผ้าผีจะดึงขาเราตกเตียงเลย
อ๋อ อันนี้อันนี้ไอเดียไอเดีย
เหมือนในหนังเรื่อง Conjuring ไง
ก็เก้าแล้ว
เออถ้าถ้าถ้าเด็กถ้าเด็ก
ใครโกหกแล้วจะเป็นจมูกยาวไปถึงตรงนู่นเลย
อ๋อ
รอแล้วใครขี้โกหก
เออ
อ่า
ห้ามทำอะไรตอนกลางคืนอีกข้อหนึ่งเร็ว
ห้าม ห้ามก็คือแบบ กลางคืนนี้ ห้ามออกจากบ้านนะ
ทำไมเพราะมีโค
โควิด
มีผี
เพราะมีอะไรบอกบอกทุกคนหน่อยว่าโควิดอ่ะเขาห้ามทำอะไรตอนกลางคืน
เขา
ห้ามอะไร ห้ามอะไร
ห้ามออกจากบ้าน
เอ
เออ
อห้ามออกจากบ้านแล้วอะไรอีกครับ
ถ้าออกไปให้ทำไงต้องทำไง
โดนกักตัวครับ
ต้องทำไง เออกี่วันกี่วัน
สี่
อุ้ยรู้จริงอ่ะแล้วออกจากบ้านแล้วทำอะไรบ้างครับ
จะจับผมทำไม
ออกจากบ้านก็คือ
อ่ะ ให้ใส่อะไร
ใส่เกงใน
ใส่แมส
เออแล้วเกงในใส่ไหม
ไม่ใส่ครับแล้วก็ล้างแอลกอฮอล์ด้วยจบข่าว
เดี๋ยวผมจะให้ไพ่เป็นคนละใบนะ
อ่ะ ฟอร์มก่อนวอร์มวอร์ม
แล้วก็เอ่อ
ที่ไม่ใช่เป็น
ถ้าผมบอกให้หลับตาคือหลับตาปีเลยนะ
เออ
ห้ามแอบมองนะ
ได้
แต่จำได้ไม่ดีบอกครับผมตลอดเลย
โอเค แอบมองนี่กล้องเห็นนะ
เห็นครับ
เออ
อ่าโอเคเอาไปครับพี่คิมครับ
ปิดหลับตาเหรอ
อย่าให้อย่าให้เพื่อนเห็นไพ่เราครับ
หลับตาเหรอ
ดูได้ดูได้
อย่าให้เพื่อนเห็นไพ่เราครับ
เอาวางนี่ครับ
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
ตอนนี้
โอ้ยไอ้ตะหล่น
ตอนนี้ทุกคนรู้ไพ่ของตัวเองแล้วนะจำ character ตัวเองได้แล้วนะ
เออ
โอเคนะ
อันนี้ของพี่เต้งใช่ไหม
นนท์ดูไพ่ยัง
เออ
รู้แล้วนะเป็นอะไรนะ
ครับ
หมาป่าหมาป่าครับ เริ่มเลยนะ โอเค ทุกคนหลับตาครับ เดี๋ยวผมจะให้ เทพพยากรณ์ ลืมตานะครับ เทใครเป็นเทพพยากรณ์ครับลืมตาครับลืมตาให้ผมเห็นนะครับ โอเคครับเทพพยากรณ์ครับเทพพยากรณ์หลับตาครับตอนนี้ใครเป็นหมาป่าแสดงตัวครับ ใครวะไม่มีใครลืมตาสักคนหนึ่งเลยวะ โอเคหลับตาครับ เฮ้ยหมาป่านี่มันไม่ธรรมดาเว้ยแม่งมีดึงเชิงด้วยโอเคทุกคนลืมตาครับ อ่าตอนนี้เป็นเช้าวันใหม่ของหมู่บ้านเรานะครับ
เออเย้
เย้
อ่าทุกคนมองดูหน้ากัน ทุกคน ดูหน้าค่าตากันไว้ว่าใครที่มันน่าจะเป็นชาวบ้านใครที่มัน
ผมไม่ได้เป็นมนุษย์หมาป่าครับเชื่อผม
น่าจะเป็นหมาป่านี่
ผมเชื่อผม
นี่
แล้วทำไมพีเจจมูกบานอ่ะ
ผมตลกผมตลกแต่ผมไม่ได้เป็นมนุษย์หมาป่าครับ
เออ อ่า
มันต้องมีคนหนึ่ง มันต้องมีมนุษย์หมาป่า
ใคร
คิดว่าใครครับ
แฝง พี่แตงเหรอ
ใครครับเผาผัว
ผัวตัวเองเหรอ
เผาผัวก่อนเลยหัวเหรอ
คิดว่าผัวเป็น ทำไมทำไมถึงคิดว่า
เมื่อกี้ส่งสายตา
อ๋อ
เธออยากให้เราเผาใช่ไหม
ก็คือถ้าเป็นแฟนกันเนี่ยมันก็จะรู้นะ
เออ
โกหกกันไม่ได้หรอกนะ ใช่ไหม
ผมเป็นคนดี
เออ
เออ
จริงเป็นชาวบ้าน
เห็นไหมดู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 
ผมเชื่อพี่แตงครับ
บ้านจริง
เห็นไหม
ผมเชื่อพี่
ใส่
ชาวบ้าน
แตงครับ
ซื่อนะ
จริงๆเออนี่พี่เจ
เออ คิดว่าใครครับ
ผมคิดว่าพี่นนท์ครับ
ทำไมทำไมถึงคิดว่าเป็นพี่นนท์
ผมเห็นพี่นนท์ขาสั่น
พี่นนท์ แก้ตัวกับทุกคนเลย เอาไม่แน่ไม่แน่อาจจะสับขาหลอกก็ได้
เออ
ไม่แน่หรอกอ้าวไออีคิดว่าใครเป็น
ผมไม่ใช่เป็นผมเป็นชาวบ้านเข้าใจไหมชาวบ้าน
เออผมเป็นคนดี
คนนี้เล่นเก่งมากนะครั้งครั้งที่แล้วนี่ร้องไห้ด้วยนะ
เออ เออเหรอเหรอ
โดนลุมเผานี่มันร้องไห้ด้วยนะแตงคิดว่าใครเป็น
พี่นนท์
ทำไมทำไมถึงคิดว่าพี่นนท์เป็น
พี่นนท์บอกเป็นอยู่อ่ะ
อ๋อคุณนนท์คิดว่าใครเป็น
อ้าว
อ่า
ทำไมมองไม่เป็นคนดีจังเลย
ห้าคนนะห้าคนถ้าโหวตมากกว่ามากกว่า สอง คนนั้นโดนเผาเลย ใครจะโหวตพี่คิมยกมือครับ หนึ่งเสียงครับใครจะโหวตเมเปิลยกมือครับ
พี่นนท์
ใครจะโหวตพีเจยกมือครับ
คนเดียว
หนึ่งเสียงใครจะโหวตแตงยกมือครับ
ไม่มีครับ
หนึ่งเสียงใครจะโหวตนนท์ยกมือครับ
ผม
สองเสียงไม่พอ
เฮ้ย
ถ้างั้นคืนนี้จะต้องปล่อยผ่านไปก่อน
ไม่โดนเผาไม่โดนเผา อย่ากินสุขุม
ทุกคนหลับตาครับตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนครับหลับตาครับหลับตาปีนะครับ ผมขอให้เซีย ลืมตาครับ เซียจะเข้าไปดูบ้านใครครับ เซียปิดตาครับ อ่ะตอนนี้หมาป่าลืมตาครับ หมาป่าเลือกฆ่าได้เลยครับ หมาป่าหลับตาครับ โอเคครับทุกคนลืมตาครับ อ้าวเช้าวันใหม่ครับ มีหนึ่งศพแน่ๆ
ชิบหายแล้ว
แต่เป็นศพผู้ชายผู้หญิง
ตายอนาถไหม ตายอนาถไหม
ตายอนาถ
เป็นศพผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ตายอนาถครับ
เออ
ไม่ศพผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นศพผู้ชายครับ อุ
พี่แตงโดน
้ยไปแล้วครับหนึ่งครับ
คนดีอ่ะคนดีอ่ะทำไม
<laughs>
ผมรู้แล้วว่าใครคือมนุษย์หมาป่า
อ่าใครครับ
ผมว่าพี่นนท์
อ่า
เอาอีกแล้ว
ทำไมทำไมทำไมเขาเขาเลิกสั่นขาแล้วนะยังจะเป็นอีกเหรอ
แต่เห็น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 นี่นี่หมอนสั่นอยู่
เอ้า จี้คิดว่าใครเป็นครับเมเปิ้ล
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
รูจมูกบานไหม
จมูกบานไหมดูดิ
กระพือไหม
กระพือ
เออกระพือเลย
พี่เจมองสิลูกพี่เจเป็นเหรอ
เอ
ดูทำฟันดิเป็นหมาป่า
พี่เจจะแก้ตัวยังไงบ้างครับ
ผมไม่ได้เป็นครับ
เออ
เชื่อผมเชื่อผมถ้าเกิดผมกลายเป็นวิญญาณขึ้นมาคุณนั่นแหละที่เป็นมนุษย์หมาป่า
อ่าคุณคิม ใครเป็น
นู่นเมื่อกี้มันจะกินไอหมาป่า
คุณนนท์ คิดว่าใครเป็น อ้าวโอ้โหชี้กันไปชี้กันมาไม่จบง่ายๆยังไงอะใครจะเผาใครเอ้านนท์เผาใครครับ
เป็นพี่นนท์
อย่าเผาพี่คิมใช่ไหม อ่ะใครเผาพี่คิมยกมือครับ ต้องมากกว่าสอง สองก็ยังไม่ได้ใครเผา เมเปิลยกมือครับ ใครเผาพีเจยกมือครับ
นี่
คนเดียว
ใครเผานนท์ยกมือครับ
อ่า
เหลือจี้นะถ้าจี้ยกก็คือเผาเลยแต่ว่าจี้ก็ไม่คิดว่านนท์เป็นถ้าอย่างนั้นก็ต้องผ่านไปอีกหนึ่งคืนก็ต้องมีศพอีกหนึ่งศพนะ
สนุกสนุก
อย่าเลือกผมไม่งั้นผมกลายเป็นเสือ
เรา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 จะผ่านคืนไปไหมนนท์ เอาหมาป่า ลืมตา ฆ่าใครดี โอเคครับหมาป่าหลับตาครับ ทุกคนลืมตาครับ ฮะ
ทำไม
ถ้าเกิดโหวตผมผมอ่ะ
เราคนดีอ่ะพี่เจเราคนดี เราคนดี
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เป็นเป็นวิญญาณกับนัก
ทีเนี้ยผ่านไม่ได้แล้ว
เออ
ทีนี้ผ่านคืนไม่ได้แล้วเพราะว่าเหลือสามคนแล้ว
สามคนแล้ว
อืม ก็ต้องต้องต้องโหวตแล้ว
ต้องโหวตแล้ว
ว่าจะเผาใครเนี่ยมีแค่สามสามคนเอาคุยคุยกัน
ก่อนตายมีกรีดเลย
มีแค่สามคน
เออ
โหวตมากกว่าสองคือ เผา
ผมตายแล้ว
ยังไงยังไง พี่คิม
เอาพี่คิมโหวตใคร
แม่กลับบ้านด้วยนะ เอานอนอยู่นี่อาทิตย์นึงแล้วไม่ให้กลับบ้าน
เอาจี้ คิดว่าอะไรใคร ตอนแรกจี้คิดว่าเป็นพีเจมาสองตาแล้วนะ
ตายไปแล้ว
พีเจไปแล้ว
เอ๊ะก็ลังเลนะเอาตรงๆ
อืม
ก็ลังเลมาก พี่นนท์ดีกว่าพี่นนท์
คนนี้
ทำไมอ่ะ
หรือจะเลือกตากล้องเออเรียกพี่นนท์ดีกว่า
ทำไมถึงเลือกนนท์
พี่นนท์มันลุกลิกลุกลิก ใช่ไหมครับ
เปิดการ์ดเดี๋ยวนี้
ยัง นนท์คิดว่ายังไงเราเป็นผู้บริสุทธิ์เราต้อง
เนี่ยพี่คิมอะไร
เออ เออ นนท์เขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วหลกหลีกอยู่แล้วคุณเมเปิ้ลยังไง
อื
คุณคุณก็ยังคิดว่าเป็นนนท์เหรอ
ม อืม
ไม่ยอมเปลี่ยนเลยเหรอ
เฮ้ยกูกูไม่ให้กลับบ้าน
<laughs> จี้อยู่ที่จี้แล้วนะ เพราะว่าพี่ยืนการว่าเป็นนนท์แน่นอนใช่ไหม
อันนี้ตัดต่อวิดีโออันนี้ตัดต่อรูป นั่นแหละโอ้สำคัญทั้งคู่นะ
นนท์ยืนการว่าเป็น อยู่ที่พี่แล้วใครสองคนเนี้ยอยู่ที่เมเปิลแล้ว คือถ้าเลือกผิดก็ตายทั้งทั้งคู่อ่ะหมาป่าก็ชนะเลยเกมนี้ แสดงว่าหมาป่าเก่งนะถ้าหมาป่าชนะได้เก่ง
เออ ใช่ เออ
เอ้ายังไง
โหวตใคร
โหพี่นนท์ดีกว่าเอ้ยพี่คิมก็น่าสงสัย
เอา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 จมูกบาน
จมูกบานจมูกแบน
เอ้ยดูว่าจมูกบานหรือเปล่า
บานอยู่แล้ว
เออ
<laughs> เอา
พี่นนท์ละกัน
โอเค
นนนะ
พี่นนท์พี่นนท์ละกัน
คำตอบสุดท้ายนะ
คิมโหวตใคร
เออ
ชัวร์นะ
โหวตใคร
เออ
เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ให้อีกทีหนึ่งจี้
เปลี่ยนไหม
อีกทีเดียว
เออ
พูด
พี่นนท์พี่นนท์
พี่นนท์เปิดไพ่
โอเค ไปครับ
ก็พวกเรานะคะก็สนุกสนานกันก็อย่างที่รู้ๆกันว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงของอะไรนะ
โควิดครับ
ช่วงของโควิดแล้วก็เราก็อยู่กันที่บ้านก็เป็นช่วงที่แบบว่า
อืม
กี่อาทิตย์แล้วเนี่ย
ต้องหากิจกรรมอะไรทำ
สองอาทิตย์แล้ว
แล้วก็ไม่มีอะไรทำเราก็เลยมาเล่นแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เราก็ไปออกกำลังกายทำโน่นทำนี่กันใช่ไหมก็อยู่ด้วยกันที่บ้านนะคะก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะอยู่บ้านเนาะทำกิจกรรมที่บ้านใช่ไหมพี่เมาส์
ใช่
ทำนู่นทำนี่ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกตัวเองอะสนุกสนาน
อืม
อ่ามีประโยชน์
คลายเครียด
คลายเครียดอะไร
ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ
ใช่ใครอยากให้เห็นเราพวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์มาก็ได้เพราะช่วงนี้พวกเราอยู่แต่ที่บ้าน
ได้
อืม
เนาะยังไงก็ฝากช่อง
เมเปิ้ล พัชชุดาด้วยครับ
เออฝากกด
ฝากอะไร
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คุณเมเปิ้ลด้วยนะครับ
อ่าเก่งมาก
ของพี่เมาส์โอเคฝากช่องพี่เมาส์ด้วยสิ
ครับฝากไปกดติดตามนะครับช่องผมด้วยนะครับเมาส์ ณัชชาครับผมขอบคุณครับ
เอ อเห็นไหมโอเคค่ะวันนี้ก็สนุกสนานเนาะก็โอเคเราก็เหนื่อยกันแล้วทั้งวันเนาะทำกิจกรรมกันทั้งวันก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำไปนอนดีกว่าโอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบา
ครับ อืม อ่า
บ๊ายบาย
ย